วับดำบืดไหม
โอ้โห
โอ้โหบังเอียด ดำบืดไม้
มีวอดก็มีตัวเลยไหมนะอืม
ดำบืดไม้ทุกคนอืม
อันน่ะมีวอดก็มีตัวเลยไหม
มีวอดก็มี ไปกันต่อ
ไปต่อไปต่อ
ตรงนี้ปลิงหนัดแรงวิ่งลงล่างแล้ว
จริงเยอะจริงจริงเยอะจริงต้องมีกวงให้กวงนะจ๊ะ
อืม แล้วก็ใหญ่ด้วยปลิงตัวใหญ่ด้วย ไม่ใช่กลัวนะทุกคนแต่ไม่ร้อยนี่ เจ็บนี่
ตั้งใจ
อือหือ ไปเดินเดินลงล่างดู
เดี๋ยวเราเดินทางนี้นะเผื่อเราพบ
อืม แต่ว่าวันนี้คือเต็มเต็มแล้วใช่ไหม
เต็มแล้ว
อืม
มีของไหม
มีของมีของวันนี้
ตรงนี้ก็ต้องมีของน้ำใจเลย โอ้ตัวมัวเยอะแบบนี้ เดี๋ยวว่าต้องมีของมันจะต้องครบแล้วพวกเรา โอ้ยโอ้ยมันจ่ายเริ่มแตะแล้วทุกคนชัดชะเลยเราบอกไป
สัจจะเลยบอกเอง
บังเอียดพบฟองเดียวถูเลย
<coughs>
ปีนขอบตัวเองก็ทุกคนเลย
อืมวิ่งรอยนัดใหม่นี้แต่ว่า ไม่หัวมันอยู่ใกล้หัวกันแหละ
พบของไหม
ไม่ไม่เห็นดี
ไม่ดี
แต่หน้ามีนัด
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวบังจ่าเรียกเอง
หน้ามีนัด
เดี๋ยวได้ล้วงมือเดียวปลาไปเอาประชุม
อืม
สองมือไม่พบเนาะตอนเอาประชุมนั้นเนาะ
มัน ปราดตัวเดียวเนาะไม่ปลื้อ
มันเอาประชุมบังจ่า ประชุมทุกคนประชุม
ประชุมประชุม
เพราะว่าเรามาสาย ปลามันแอบน้ำแต่งตัวไปแล้ว
อืม ตามไปข้าแถวก่อนวะเจ้า
อืม ต้องมีญาติก่อนนะ
มัน มานี่แล้วดิเมียนนี่
ตรงไหมมีเรา
เออส่งส่งส่งบันนี้
มีหาน้ำแห้งๆนี่ตรงนั้นตรงอยู่ไปไหนแล้วจ้ะ ตรงนั้นอยู่ไหนแล้วที่มันพบแล้วก็ตั้งรถไว้ เจอหรือยัง ทิ้งกลับไปเรา
เออ มาเต็มหมด
มีไหมเลยดิ
ปริงทุกคนเออวันนี้ปริงเยอะ บอกเลยว่าตัวตัว ได้แรงอก
ไม่พบดีดิ
ประมาณยี่สิบตัวโลอ่ะปริง
ยี่สิบตัวโลทุกคนนะครับ
<coughs> คิดแล้วเอง
ในยมจ่าตรงนั้นไปไหนแล้ว
ตรงไหนอ่ะ
ที่เมียนพบแล้วปล่อยเราไปอยู่ไหนแล้ว
แต่แถวนี้
ไม่มีแล้วเลยมา มาทุกคนเรา
ไปเราลงข้างล่างเลย
ลงของแท้เลยดีกว่าเนาะ
อืม
หยาบหยาบด้วย
หยาบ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 
แค่นี้อ่ะไม่ยังเนาะ
อืมไปไปเลยกันทุกคน ลุ้นกันต่อ
มัน
รอยยิงมันแล้วตัววะ
ไปได้อยู่ไปได้อยู่
รอยยิงมันแล้ว เรามาลุ้นโหวตกันแล้วทุกคน ทุกคน ทุกคนอย่าเงียบมึงเงียบอย่าเงียบ
เดี๋ยวเลยหาวัวก่อน
เออนี่เดินหาโหวตอยู่นี่
ว่าพวกลูกมันมีช้อนม่วงๆอยากได้วัวดู
โหวตเติบเติบสักโหวตนะ
ไม่อยากช้อนม่วง
อืมถ้ามั่วเสียของนะเงียบนะพอมั่ว
มันแน่วัวดู แต่ว่าเราก็เสียดาย
พอช้อนหม้อสีของทันทีทุกคน
นั่นลูก
แต่ที่รู้รู้ปิงเยอะวันนี้
ไม่พบที
ปริงมาท่าดักรอบเลยนะ
จริงเหรอ
มาท่าดักรอบเอ่อพวกมาจับปลากัดแสดงว่า ไม่พบทีเลยฝั่งนี้เดี๋ยวว่า
อะไรอ่ะ
ฝั่งนี้เลยไม่พบทีเลย
เลี้ยวได้เจ๊ง
วอด
เนี่ยเจ๊มั่วได้บ่ ถ้าหัวนี่ไงว่าเนี่ยหมอนอะไร
ขึ้นสีนู้นมาเลยถ้าวอดตรงนี้
เออถือว่าเลยนะ
อืม บังเอียดเอาหมด
ใครมาแล้วยังหลังจากนั้น
บ่าวโจ้มาซ้อนได้สองตัวกันนี่
ใครอ่ะ
โตแล้วนะ
ตัวเยอะ ช่องตัวหลาวแล้วนี่เราวันลงตรงตี
อืม ช่องตัวไรนี่เต็มหมดริง
เราเอาวันไล่ตัวดู ดูมือดูมือ
ไม่เจอเลยวอดบังเอียด
นี่มันได้เป็นสิบแล้ว
เออบางนั้นมาทอดบักเต๋อไว้มันเอาไอ้ด้องอันเต๋อมาเลย
<laughs> เอาดองกันเติม
แต่ว่าวิชามันยังน้อยไงน้องจ๋าเนาะ
อืม
ได้ไปสองเกลือตัววะ
อะไรคนละตัว
หาวอดดิหาวอด
หาโหวตนี่หาโหวตนี่ได้นี่
นั่นจะมีวอดมันแหน
อืม
มันแต่ถ้าชนมัวมัวไม่
ถ้าจนมั่วๆอยากนัด
ก็มีปลา เนี่ย ชนมัวไม่ก็ได้เราก็ได้ปลาฟองไป แต่ว่าก็ก็ไม่พบว่าเหรอไม่ไม่พบอยู่นะ
ไม่พอด
ครับเต็มทุกเวลานี้เนาะ บังเอียเซียนปลา
ไม่ได้ลุ้นเลยนะผมไม่วอดอืม
ไม่ได้ลุ้นพงแล้วมึงจะหาพวกนี้
ผมไม่วอดไม่ได้ลุ้นเลย ลุ้นลุ้นหาวอดล่ะ
มันหาบทวะ
อืม
อืม
ไหนบางเอียดโชว์ฝีมือ
แต่มันเลยวอยู่ในมันน้องจ้า
โชว์ฝีมือมั่งนี่หาวอด
ฮะ
บางเอียดโชว์ฝีมือมั่งดิ
ได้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 จัดไป เรื่องหมดเลยมั้งจ้า
ไม่รู้ไม่รู้กันหรือว่าขึ้นหยบไปไปอยู่ข้างบนหมดแล้ว
มันขึ้นไม่ได้มั้งจ้า
อืมแต่ว่านะ
ไม่
มันที่ทวนเกรดขึ้นไปพื้นนะ
อืม แปลกๆไปพบมั้งมึงจ้า
ไม่พบเลยเงียด
มันไม่ใช่เองจ้ะ
อืมไม่โหวตเลย อืมมีแต่ลูก
อืม
โหวตศูนย์ลูกคนหนึ่ง สู้ข้างล่างไม่ได้
ตั้งบนไงครับ
เรียบร้อย ไม่ประบอดเลยทุกคนคลิปนี้ เดินเดินอยู่พักเติบบอดไม่ใหญ่ต่อน่ะ
หวังที่พบเนาะ ฮะ เห็นไหมดิ
น่ะไม่เท่าเลย
โอ้ก็ได้อยู่มึงจ้ะ
ได้อยู่
ไหนมึงจะพิษหญ้านี่ดิดิ เบิกหญ้านี่ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตัดนี้ก่อน
มึงตายนี่ก่อนเอาหญ้านี่ออกดิ เออแปลก โอเคไหม โอเคนะ
เออ
ฟังจริงนะ
เออจับชะว่าตรงนี้
เอา
ไม่ค่อยชัวร์เรื่อง
คอย
เจอบอด วับดำบืดไหม
โอ้โห
โอ้โหมันเหยียด ดำบืดไม้
มีวอร์ดก็มีตัวเลยไหมนะอืม
ดำบืดไม้ทุกคนอืม
อันน่ะมีวอร์ดก็มีตัวเลยไหม
มีวอดก็มีตัวแน่นอนเลย
อืมแล้ว
เอาจับจับมือชูทักกิจดิ
ไซส์สวยๆตายเหมือนกันเนาะ
อืมใช้รอยหนัดตรงนี้แต่ว่า
อืมทุกคนอืมโอ้โห
อืม
อืมเนาะ
อะไรแล้ว
อืม
กว่ากว่าจะเจอวอดทุกคนเออคลิปนี้
อืมเนาะ เป็นไงบ้างเนี่ย
ร้อยแล้วเรียนฟังจึงไปโต
พางชื่อไม่ไปไหนเลย ยังเลยกันนั้น
ยังเลยยังเลย
เอาเลย
เล่ฮึมเต็มถุงแล้ว มา
นี่เนี่ยพงมึงจ่าพวกไม่ลาวดิ
มาไม่อยากถึงครึ่งชั่วโมง
มึงจ่าพวกพงให้ลาวเยอะ
เรียบร้อย แสดงว่ามีแหละ
แต่ว่าไม่พบ
แต่ว่า ไม้มันรกเกิน
อืม
มันรกเกินทุกคนรู้จักไหมว่ารก ถ้ามีวอดก็คือคือปลามีนี่เออชัวร์เลย
แน่นอน เดี๋ยวเวียนตรงนี้เลย
อืมเวียนเลย แสดงว่าเล็งรับโรข้างตรงนู้นเลยมึงเนี่ย
มันเลย
อืมอย่าเช้าอย่าเช้า
อาจารย์แว่นรับตรงไหน
อืมข้างบน
ไม่อย่าบอกเลยอย่าบอก อันนี้บอกใช่ไหม
นั้น ตรงนี้คือ
เล็งไม่รับ
เหล็งไม่รับแล้วตรงนี้เตียนหมดแล้วทุกคน
เล็งเตี้ยน
อืม เหล็งเตียนหมดแล้ว แหวกกวดก่อน
ทุกคนหยาบหยาบ
หยาบหยาบหยาบลาววันนี้ทุกคนหนึ่งสับเป็นสิบแล้วหลาวมึงเหยียด เป็นสิบตัวแล้วลาว
หยาบหยาบทุกคน
หยาบหยาบหยาบ
ขอบนั้นเราไม่เคยหาดีนะเหมือนกันนะ
มัน
ลองเรียนนี่จ้ะ เผื่อพบ
เลงลงกลางเลยนะตรงนี้
นี่มันเหมือนว่าน่าจะ หยาบ
เลงลงกลางกลางเลย
นี่ หยาบหยาบมีไหมตรงนั้น
แกวกเลยกว่า
เรียงลงกลางนี่เหรอ
อืม น้ำเริ่มแห้งเหยียดข้างล่าง ข้างบนนี้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่เคย
อืม ไม้มันหนาเกินต้นไม้มันนั่นเกินทึบเกิน แล้วก็น้ำก็เริ่มแห้ง พัดรือ
อืมไม่ผ่าน
ไม่ไม่ผ่าน
ไม่ว่าผ่านแน่จ้ะ ไม่ว่าผ่านก็แล้วเนาะ
อืม มัวมั่งอ๋อ
ไม่ผ่านทุกคน ไปคิดว่าไป
ปิดคลิปปิดคลิปไปไปตรงอื่นย้ายไม้ละ
ได้ไหม
โอเค
สรุปผลงานเรื่องเวลา
สรุปผลงานทุกคน คลิปนี้
ไม่ต้องแรงถึงนะ
ไม่ต้องแรงกี่คนกี่ตัวสิบตัวได้ไหม
เต็มเน็บไหม อย่าบอกเขาว่าสิบตัวเราได้หินหนึ่งเชียงเอง
อืม อืมได้หิน อืมเลยทุกคน บางมาดเรียบร้อยแล้วมาเด้อ
ปรากฏไลค์กดแชร์และตามในคลิปอื่นจะเป็นไปได้ปื้ด
เต็มพี่ริงให้เรา สวยไปเลยคลิปอื่นกันเลยทุกคนบาย
สวย